สำหรับลูกค้าที่ไม่เลือกสีนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่ไม่เลือกสี ขออนุญาตนะครับขออนุญาตข้ามคิวเพื่อรับสีเหลืองก่อนนะจ๊ะ
พี่ครับขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ ถ่ายไม่ได้
ไม่ถ่าย
ใจ อยากบอกเธอว่าเสียใจ อยากให้เธอ
คนกินยังมาไม่ถึงเลย อ๋อ มันมีแถวอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ มันเลยไปแล้วมั้ง เธอแต่บอก
เลือกได้ครับดูกันได้ครับ เดี๋ยวเลือกกันก่อนได้นะ
เราว่าระหว่างเข้าแถว
ของหวาน
สั่งได้ครับ มาเลยจ้า ร้านจ้าอร่อยเลยนะครับแม่ก็สวย
ครับผมครับนี่